อันนี้ที่อ่างเก็บน้ำของน้ำไหลครับเพื่อนเพื่อน พา อาจารย์มา พักผ่อนครับวันหยุดสี่วัน เพิ่งมาถึงครับเพิ่งจองรีสอร์ทได้ เพิ่งมาถึง เพิ่งเข้าเมื่อตอนบ่าย คนเยอะครับ บ่ายๆนี้เองจองไว้กว่าจะได้โหคนละครึ่งครับผม นี่ฮะอ่างเก็บน้ำ ของละของลานครับของน้ำไหลครับสวยงาม ยามเย็นครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอยู่นี่สักสี่วันครับวันหยุดอยู่ที่ครบเลย มีคลื่นด้วย ตอนนี้ผมได้ที่พัก ในตลาดครับ ตอนเย็นก็มาสูด โอโซนที่นี่ก่อน รถจอดนู่นครับ ขาวๆ ทาง ด้านโน้นเป็นน้ำตก ของน้ำไหลครับผม ยอดเขาแหลม บรรยากาศสวยงาม ปีนี้น้ำเยอะ
อ่ะวันพรุ่งนี้เราก็มาใหม่ไง
ไหนก็เราอยู่สี่วันไง จองสี่คืนเลย กลับไปทันครับ นี่ยัง ญาติไม่รู้ว่ามีที่นี่สวยสวยงามญาติไปเที่ยวเชียงใหม่ก็มี แม่สอดก็มี โอ้โหยามเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบหกโมงแล้วครับ ตอนนี้ มี มีคลื่นทะเลเล็กน้อย ลมกำลังอ่อนๆ โอ้มีนักวิ่งออกกำลังกายสูดโอโซนกัน นี่ครับรถอยู่ข้างล่าง ตลาดคลองไหลอยู่ด้านโน้นบ้านพักอยู่ด้านโน้นครับผม กว่าจะจองห้องพักได้จองยากมากเลยครับผม <laughs> คนละครึ่ง บรรยากาศสวยงาม พรุ่งนี้จะมาอยู่ทั้งวันเลย มาแต่เช้าเลย คืนนี้ก็คือขอเข้าที่พักแล้วก็ มาดูบรรยากาศไว้ก่อน อากาศเริ่มมืดแล้วครับ ภูเขาครับด้านนี้ครับตอนยามเย็นครับสวยงามครับ สวยงามสวยงามสวยงาม จานรอด้วยจาน รอแป๊บรอแป๊บ อ่ะเอา
เฮ้ยไปถึงหมดหมดหมดดินดินตรงนี้
เอางี้ อาจารย์ไปรอด้วยแล้วผมมารถมารับ จริงส่งแดงๆนั่นเลย ไหนๆมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะมาดูก่อน
เนี่ยเราแกล้งเดินช้าเพราะเราจะได้วิ่ง
คืนนี้เราจะเข้าที่พัก
นี่เดี๋ยว
นี่ครับอาจารย์ออมครับกว่าจะจอง
เดี๋ยว เดี๋ยวพอไปถึงกลางๆนู่นค่อยถ่ายรูปกันหน่อย
กว่ากว่าจะจองที่พักได้
เนี่ยเดี๋ยวพอไปถึงกลางๆตรงนู้นอ่ะ
นานมาก
ค่อยถ่ายรูปกันหน่อยตรงนี้มันติด
นี่ครับ เดี๋ยวมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำนี่ให้ญาติๆอิจฉาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับนี่ครับ
ลมเย็นสบาย
นั่งเนี่ย ลมเย็นมากเลย
ลมเย็น
อากาศดีดีครับ อากาศดีมากเลย เรื่องอาหารเราได้ที่พักในตลาด อุ้ยเนาะ
ตอนนี้หกโมงนู่นดวงจันทร์ข้างบนนู่น
โอ้ เหรอไหน
นู่นเนี่ย
โอ
ฟ้า
้
จันทร์ยิ้ม
หกโมง
ปลอดภัยที่นี่ไม่มีอะไร
ครับ มีดวงจันทร์ด้วยครับผม
ก็อาหารมาได้เลยกำลังเท่เลย
อืม นี่ครับ
สามสองหนึ่ง
สู้ๆฮะ
เดี๋ยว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 เราถ่ายตรงนี้กันนิดนึง
เออก็คิดว่าจะอยู่ที่นี่ วันหยุดสี่วันครับผมอยู่ให้ครบเลย นานๆจะมา
นกกลับรังแล้วเนี่ย
อืม โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปที่พักก่อนครับผม